ปิดประตูความอ่อนแอในตัวคุณเพื่อเป็นยอดคอนอ ในชีวิตของเราไม่มีใครที่เกิดมาแข็งแกร่ง สมบูรณ์แบบหรือประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องเผชิญกับอุปสรรคทุกคนล้วนมีจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ภายในบางคนอาจขาดความมั่นใจบางคนอาจมีความกลัวที่ยับยั้งไม่ให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้า และบางคนอาจยอมแพ้ต่ออุปสรรคเพียงเพราะรู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอ แต่ความอ่อนแอไม่ใช่จุดจบของเส้นทางตราบใดที่คุณตระหนักถึงมันและลงมือปรับปรุงตนเองคุณสามารถเปลี่ยนความอ่อนแอให้กลายเป็นพลังได้บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจตัวเองค้นหาจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ภายใน และเรียนรู้วิธีปิดประตูความอ่อนแอเพื่อเปิดเส้นทางไปสู่การเป็นยอดคอนอ 1. รู้จักตัวเองให้ลึกซึ้งค้นหาจุดอ่อนที่แท้จริง การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ หากคุณต้องการเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นขั้นตอนแรกคือการทำความเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง คุณต้องสำรวจว่าคุณมีจุดอ่อนอะไรและอะไรเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางคุณจากความสำเร็จ ลองใช้คำถามเหล่านี้เพื่อตรวจสอบตัวเอง อะไรที่ฉันกลัวที่สุด เช่นกลัวความล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธ หรือกลัวออกจาก comfort zone อะไรที่ฉันมักหลีกเลี่ยง เช่นการเผชิญหน้ากับปัญหาการพูดในที่สาธารณะหรือการลองทำสิ่งใหม่ อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่มั่นใจ เช่นทักษะที่ฉันยังขาด หรือความกังวลเกี่ยวกับความคิดเห็นของผู้อื่น ฉันมักโทษตัวเองหรือโทษคนอื่น เมื่อเกิดปัญหา สิ่งนี้สะท้อนถึงวิธีคิดของคุณว่าคุณรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองหรือไม่ เมื่อคุณตอบคำถามเหล่านี้ คุณจะเริ่มเห็นภาพว่าความอ่อนแอของคุณมาจากอะไร และสามารถกำหนดแนวทางแก้ไขได้ 2. ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองไม่ปฏิเสธความจริง การยอมรับจุดอ่อนของตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริง และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง คนที่ปฏิเสธจุดอ่อนของตนเองมักจมอยู่กับปัญหาเดิมๆ เพราะพวกเขาไม่ต้องการรับรู้ว่าต้องแก้ไขอะไรแต่เมื่อคุณยอมรับว่าตัวเองยังมีข้อบกพร่องคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองพัฒนาและก้าวข้ามข้อจำกัดนั้นได้ ลองคิดแบบนี้ แทนที่จะมองว่าความอ่อนแอเป็นจุดด้อยให้มองว่ามันคือโอกาสในการพัฒนา ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบแต่ทุกคนสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวทุกคนต่างก็มีสิ่งที่ต้องปรับปรุง การยอมรับความอ่อนแอเป็นขั้นตอนสำคัญสู่การเป็นยอดคอนอ 3. ค้นหาต้นตอของความอ่อนแอ ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ความอ่อนแอของคุณมักมีที่มาอาจเกิดจาก ประสบการณ์ในอดีตเช่นการถูกล้อเลียนทำให้คุณขาดความมั่นใจ การเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมเช่นครอบครัวที่เข้มงวด หรือไม่สนับสนุนทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจ ความเชื่อของตัวเองเช่น ฉันไม่เก่งพอหรือ ฉันไม่มีวันสำเร็จ เมื่อคุณรู้ว่ารากเหง้าของความอ่อนแอของคุณมาจากไหน คุณจะสามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด 4. เปลี่ยนมุมมอง มองความอ่อนแอเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโต แทนที่จะซ่อนหรือปกปิดความอ่อนแอของคุณลองเปลี่ยนวิธีคิดว่า ความอ่อนแอเป็นบทเรียนไม่ใช่ตราบาป ทุกคนมีจุดอ่อนแต่คนที่แข็งแกร่งคือคนที่กล้าเผชิญหน้ากับมัน เมื่อคุณเอาชนะจุดอ่อนของตัวเองคุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เริ่มต้นด้วยการยอมรับความอ่อนแอ และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้พัฒนาตัวเอง 5. ฝึกฝนและพัฒนาทักษะเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง เมื่อรู้จุดอ่อนของตัวเองแล้ว อย่าหยุดแค่การรับรู้แต่ต้องลงมือแก้ไข หากขาดความมั่นใจ ฝึกพูดหน้ากระจกหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องสื่อสาร หากขาดวินัย เริ่มต้นด้วยเป้าหมายเล็กๆ เช่นตื่นเช้าอ่านหนังสือวันละหน้าแล้วค่อยเพิ่มระดับ หากขาดทักษะ ลงคอร์สเรียนเพิ่มเติม หรือฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง 6. หาแบบอย่างที่ดี เรียนรู้จากผู้ที่เคยก้าวข้ามจุดอ่อนมาก่อน คุณสามารถเรียนรู้จากบุคคลที่เคยผ่านปัญหาเดียวกับคุณและเอาชนะมันได้ ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์เคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาก่อตั้งแต่เขาไม่ยอมแพ้ และกลับมาสร้าง Apple ให้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ไมเคิล จอร์แดนเคยถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอล โรงเรียนแต่เขาใช้ความผิดหวังเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพัฒนา หาไอดอลหรือที่ปรึกษาที่สามารถช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น 7. อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ คุณไม่ได้ต้องสู้เพียงลำพัง คนที่ประสบความสำเร็จมักไม่ได้เดินทางเพียงลำพัง พวกเขามีที่ปรึกษาครอบครัวหรือเพื่อนที่ช่วยสนับสนุน หากคุณพบว่าการต่อสู้กับจุดอ่อนเป็นเรื่องยากอย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำจากคนที่เข้าใจหรือมีประสบการณ์ 8. อดทนและไม่ยอมแพ้การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา การพัฒนาตัวเองต้องใช้เวลาอย่าหวังผลลัพธ์ในทันที ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว แต่มาจากความสม่ำเสมอ 9. ฉลองความสำเร็จให้รางวัลตัวเองเมื่อก้าวข้ามอุปสรรค เมื่อคุณสามารถเอาชนะความอ่อนแอของตัวเองได้อย่าลืม ให้รางวัลตัวเอง การให้รางวัลช่วยเสริมสร้างกำลังใจ และทำให้คุณพร้อมเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ 10. จำไว้ว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คิด ความอ่อนแอไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณเป็นใครสิ่งที่กำหนดตัวคุณคือสิ่งที่คุณเลือกจะทำกับมัน จงโฟกัสที่จุดแข็งของคุณและใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการ